ผมออกจากตัวเมืองกำแพงเพชร กำลังที่จะเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัย เพื่อที่จะไปทำงาน แต่อีกใจหนึ่งก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่ต้องสะพายกล้องเดินบนเขาคนเดียว แต่รอบนี้ผมก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ก็คงจะไปหาสถานที่ที่มันไม่ลำบากมากนัก จะเป็นที่ไหนก็คงต้องไปลุ้นเอาข้างหน้าดีกว่า เพราะตัวผมเองบางครั้ง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า อี พี หน้า ผมจะถ่ายอะไร